โอเคนะครับ เริ่มบันทึก ทีนี้มีปัญหานิดนึงนะครับนักเรียนเวลานักเรียนใช้ อีเมลนะครับ อีเมลข้างนอกนะครับมันจะไม่ให้บันทึก เพราะฉะนั้นมันจะไล่นักเรียนที่ใช้อีเมลข้างนอกออกก่อนนะครับตอนนี้นัทปิญชาโดนออกไปแล้วนะครับคนหนึ่ง นักเรียนใช้อีเมลโรงเรียนนะครับถ้าไม่ใช้อีเมลโรงเรียนมันจะไม่สามารถบันทึกให้เพื่อนได้นะครับ โอเคนะครับ มาดูอุปกรณ์นะครับที่ประยุกต์การใช้ความรู้เรื่องสนามแม่เหล็กนะครับ แล้วก็กระแสไฟฟ้าหรือเราเรียกมันว่าแม่เหล็กไฟฟ้านั่นเองนะครับ ดูอุปกรณ์อีกอันหนึ่งก็ที่เราเรียกว่ากีตาร์ไฟฟ้านะครับ ปกติกีตาร์จริงๆก็คือมันเกิดการสั่นของ เสียงนะครับนักเรียนเรียนเรื่องกีตาร์มาแล้วกีตาร์โปร่งธรรมดาเสร็จแล้วมันก็เข้าไปกำทอนใน ตัวกีตาร์นะครับแล้วมันก็เกิดเสียงดังออกมาทีนี้ หลักการของกีตาร์ไฟฟ้าก็คือมันมี ตัวรับสัญญาณนะครับตัวรับสัญญาณอยู่ด้านล่างนะครับ ก็คือว่าง่ายสายกีตาร์นะครับสายกีตาร์ ไฟฟ้านะครับ ก็จะมีการเหนี่ยวนำครับเหนี่ยวนำทำให้เกิด สายกีตาร์ก็เหมือน แท่งแม่เหล็กเคลื่อนที่นะครับแล้วมันก็ไปเหนี่ยวนำให้ตัวรับที่เป็นตุ่มเล็กๆอยู่ด้านล่างนะครับที่นักเรียนดูรูปนะที่เขาขยายออกมาใหญ่ๆสีเขียวเนี่ยนะ ที่เขาขยายออกมาตรงนี้นะครับมันคือตุ่มอันเล็กๆที่อยู่ด้านล่างนะครับ ตัวนั้นเป็นตัวรับสัญญาณนะครับรับสัญญาณเมื่อเกิดการสั่นมันก็แปลงสัญญาณ ไปเป็นสัญญาณไฟฟ้านะครับเพราะมันเกิดการสั่นขึ้น คือมันมีสนามแม่เหล็กตัดกันมันก็เกิดกระแสไฟฟ้าขึ้นในขดลวดที่ชื่อว่าขดลวดโซเลนอยด์เนี่ยนะขดลวดที่มันขดๆอยู่ข้างในนะครับ แล้วมันก็แปลงไปเป็นสัญญาณ ไฟฟ้านะครับแล้วก็ ออกมาเป็นเสียงนะครับมันมีเครื่องขยาย อันนี้ต้องเสียบเครื่องขยายถูกไหมถ้าเราดีดเฉยๆมันก็ได้ยินเสียงเบาๆนะครับ หรืออาจจะไม่ได้ยินเลยสำหรับบางสายบางเส้นที่มีความถี่ต่ำๆก็ไม่ได้ยินเลยสายบางเส้นก็อาจจะได้ยินเสียงเบาๆนะครับ ต่อมานะครับต่อมาอุปกรณ์อันที่สองนะครับ ที่เราเจอกันบ่อยคือเตาแม่เหล็กไฟฟ้าเหนี่ยวนำนะครับ หลักการของเขาก็คือนักเรียนดูรูปด้านข้างนะครับถ้านักเรียนเอามือวางไปมันจะไม่ ร้อนนะครับนักเรียนเปิดเท่าไหร่มันก็ไม่ร้อนเท่ามือวางไปถ้ามือนักเรียนไม่มีโลหะนะครับไม่มีโลหะ นะครับ มันต้องทำปฏิกิริยามันเกิดเนี่ยครับมันเกิดสนามแม่เหล็กแบบนี้ครับ แบบเส้นสีที่นักเรียนเห็นเส้นสีน้ำเงินเนี่ยนะครับ แล้วมันก็จะเกิดกระแสไฟฟ้าไหลวนนะครับ กระแสไฟฟ้าไหลวน เมื่อไหลวนเสร็จนะครับมันก็ทำให้ น้ำที่อยู่ในนั้นนะครับมันเดือดนะครับ มันเดือดแล้วมันก็สุก นะครับภาชนะไม่ได้ร้อนนะครับ น้ำที่อยู่ด้านในนะครับทำให้ร้อนภาชนะเป็นตัวเหนี่ยวนำนะครับ ทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าไหลวนขึ้นเดี๋ยวเราจะมีการทดลองอันหนึ่งนะครับที่เมื่อกระแสไหลวนแล้วมันจะสร้างสนามแม่เหล็ก ทีนี้ปกติกระแสไหลวนนะครับที่นักเรียนเห็นเนี่ยมันจะปกติมันจะต้านกันนะครับปกติ หม้อมันต้องกระโดดขึ้นแต่เผอิญในหม้อเราอะนะครับ ในหม้อเราเนี่ย มันหนักมันมีน้ำอยู่มันก็เลยไม่กระโดดขึ้นเดี๋ยวครูจะเปิด คลิปให้ดูว่าถ้าหม้อนี้มันเป็น แผ่นเล็กๆหม้อเนี่ยนะเป็นโลหะแผ่นเล็กๆเนี่ยมันจะกระโดดขึ้นเลยเนื่องจากมันสร้างสนามแม่เหล็กต้านกันไว้นะครับมันก็จะลอยขึ้น ลักษณะแบบนั้นที่มันไม่ลอยขึ้นเพราะว่ามันหนักนะครับ หม้อมันหนักแล้วก็แสก็ไม่ได้เยอะก็ทำให้แค่น้ำร้อนเท่านั้นเอง นะครับน้ำที่อยู่ในนี้มันจะร้อนนะครับ โอเคนั่นเป็นหลักการนะครับนักเรียนลองไปอ่านดูนะครับ ทีนี้มาดูนะครับวันนี้เราจะขึ้น คำถามตรวจสอบความเข้าใจ 15.4 นะครับ 15.4 เนี่ยครับมันมีกระแสไฟฟ้าไหลนะครับเมื่อเราสับสวิตช์ปุ๊บ ครับสับสวิตช์ปุ๊บ วงแหวนอลูมิเนียมซึ่งอยู่ด้านบนนะครับจะเกิดสนามแม่เหล็กขึ้น คือนักเรียนน่าจะเคยเรียนว่าเวลานักเรียนเอา อย่างเงี้ยนักเรียนมีตะปูใช่ไหม มีตะปูแล้วนักเรียนก็พันกับ ลวดพันกับลวดลงไปอย่างเงี้ยแล้วนักเรียนก็ต่อกับ ขั้วบวกขั้วลบอย่างเงี้ยนะครับแล้วมันจะสามารถดูดคลิปอันเล็กๆได้อย่างเงี้ย ก็คือเวลาเราเอาลวดพันแท่งเหล็กปุ๊บมันจะสร้างสนามแม่เหล็กขึ้นนะครับแต่ทีนี้เราใช้เป็นลักษณะวงแหวนอลูมิเนียมอยู่ด้านบนเนี่ย แล้วมันจะเกิดปรากฏการณ์อะไรขึ้นนะครับเดี๋ยวครูแชร์หน้าจอให้ดูนะครับนักเรียนดูดีๆนะครับ นักเรียนดูหน้าจอนี้นะครับ ที่นักเรียนเห็นนะครับมันจะเป็นแผ่นอลูมิเนียมจะเป็นสีแดงๆนะครับสีแดงๆนะอลูมิเนียม ด้านล่างเป็นสีขาวๆนะครับสีขาวๆ เป็นขดลวดพันกับแกนเหล็กอยู่นะครับอลูมิเนียมสีแดงๆอยู่ด้านบนนักเรียนสังเกตอลูมิเนียมดีๆนะครับ เนี่ยครับเขาให้กระแสไฟฟ้าเข้าไปแล้วอลูมิเนียมมันก็เลยลอยขึ้น เนื่องจากอลูมิเนียมสร้างสนามแม่เหล็ก ข้างล่างก็สร้างสนามแม่เหล็กนะครับ นี่เป็นชื่อครูเขา มันสร้างสนามแม่เหล็กที่ขั้วตรงข้ามกันนะครับตามหลักการที่เราใช้คราวที่แล้วเขาเรียก eddy current กระแสข้างในมันจะตรงกันข้ามกันนะครับ เดี๋ยวลองดูเขากดอีกทีนะฮะ เดี๋ยวเขาจะกดให้ดูอีกทีเนี่ยครับพอให้กระแสไฟฟ้าปุ๊บมันก็จะสร้างสนามแม่เหล็ก ทิศทางตรงกันข้ามกันนะครับทำให้มันลอยขึ้น เนี่ยนะครับ คือตอนนี้นะครับ แผ่นอลูมิเนียมที่มันลอยอยู่ด้านบนนะครับเรายังมองไม่เห็นมันมีกระแสไฟฟ้าไหลวนอยู่ นะครับ และเมื่อกระแสไฟฟ้าไหลวนแผ่นบนนะครับ และนี้เขาสร้างอีกอันหนึ่งด้วยนะครับเรามาดูอันนี้ดีกว่านะ เดี๋ยวจะอธิบายอันนี้เนี่ยครับ ที่นักเรียนเห็นเนี่ยนะครับด้านล่างเนี่ยแท่งด้านล่างเนี่ย ที่อยู่ใกล้หลอดไฟนะครับมันก็จะสร้างสนามแม่เหล็กขึ้นถูกไหมครับ สนามแม่เหล็กมันจะไปเหนี่ยวนำสนามแม่เหล็กข้างบนเนี่ย แผ่นอลูมิเนียมด้านบนเนี่ยทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าไหลวนเมื่อกระแสไฟฟ้าไหลวนปุ๊บมันก็จะเกิดสนามแม่เหล็กทิศตรงข้ามกันทำให้มันดันแล้วลอยขึ้น นะครับข้างล่างเกิดสนามแม่เหล็ก นะครับแล้วสนามแม่เหล็กไปเหนี่ยวนำให้เกิดกระแสไฟฟ้าบนแผ่นอลูมิเนียมสีแดงด้านบน เมื่อเกิดกระแสไฟฟ้าปุ๊บ ก็จะมีสนามแม่เหล็กรอบๆมันด้วย ในทิศตรงข้ามกับสนามแม่เหล็กด้านล่างทำให้มันลอยตัวอยู่ นะครับ โอเคนะ เราก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวกลับมาดู ตรวจสอบความเข้าใจเรานะครับ เดี๋ยวเรา อธิบายกันนะครับเดี๋ยวเราอธิบายกัน ว่าเราจะอธิบายเขายังไงดีนะครับ เมื่อกี้มีเพื่อนบอกว่ามาแล้วเดี๋ยวเช็คชื่อให้เพื่อนอีกสักทีนะฮะ โอเค
ครูคะ มานะคะ
ครูเช็คไว้แล้วครับครูเช็คชื่อไว้แล้วถ้าไม่ได้หลุดออกไปนะ เดี๋ยวครูจะเช็คอีกทีนึงครับครูกดเช็คไปเรื่อยๆส่วนคนลาพิมพ์ไว้ในไลน์นะครับ ทีนี้มาดูข้อหนึ่งนะครับข้อหนึ่ง เราใช้คำว่าคำถามตรวจสอบความเข้าใจเนาะ 15.4 นะครับ ข้อ 1 เราเขียนตอบได้เลยนะครับตอบเลย ข้อ 1 นะครับ เขาถามว่าจากรูปเมื่อกดสวิตช์ให้วงจรปิดกระแสไฟฟ้าไหลนะ ปรากฏว่าวงแหวนอลูมิเนียมจะกระเด็นขึ้นจากตำแหน่งเดิมจงอธิบายว่าวงแหวนอลูมิเนียมกระเด็นขึ้นเพราะเหตุใดนะครับ เราเอาสั้นๆนะ เอาอย่างนี้นะครับเราบอกว่ากระแสไฟฟ้านะครับ กระแสไฟฟ้าเหนี่ยวนำ กระแสไฟฟ้าเหนี่ยวนำนี่เกิดในวงแหวนนะครับ ในวงแหวนคือในด้านบนนะ มีทิศตรงข้ามนะครับ มีทิศตรงข้ามกับกระแสไฟฟ้าในขดลวดด้านล่างแล้วกันนะครับ กระแสไฟฟ้า ใน ขดลวด ด้านล่าง ทำให้เกิดแรงผลักกันแล้วกันนะครับเอาสั้นๆทำให้เกิด แรงผลัก แค่นี้ครับ เอาแบบสั้นๆนะครับอธิบายแบบสั้นๆข้อต่อมาดูข้อ2นะครับ ข้อ2มันยากตรงวาดรูปนะครับ เรียนเปิดดูข้อ2นะครับ เปิดดูรูปนะ อันนี้คือเช็คความเข้าใจเรื่องทิศทางเลยทีเดียวนะครับเขาถามว่าจากรูปนะครับ ถ้านักเรียนเห็นรูป นะครับเดี๋ยวคุณเลื่อนดูก็ได้นะครับ ถ้าไม่เสร็จบอกนะครับอันเมื่อกี้ ถ้านักเรียนเห็นรูปนะครับคือเนี่ยครับมันมี เลขหนึ่งแล้วการขดลวดเลขหนึ่งกับขดลวดเลขสองนะครับ ว่าง่ายถ้าจำการทดลองเราได้นะครับถ้าเราเคลื่อนแท่งแม่เหล็กเข้าไปใกล้ขดลวดปุ๊บนะครับ มันก็จะเกิดกระแสไฟฟ้าขึ้นในขดลวดถูกไหมครับ ทีนี้คำว่าเคลื่อนเข้าสมมุติเธอเคลื่อน ข้อกอไก่เขาบอกว่ากอไก่นะครับกอไก่ก็คือเคลื่อนไปทางนี้ทางขวามือถูกไหมกอไก่นี่คือกอไก่ ส่วนขอไข่ เคลื่อนไปทางซ้ายมือก็คิดตรงกันข้ามกันทีนี้ ถ้าเคลื่อนมาทางทิศกอไก่มันคือเคลื่อน แท่งใต้เข้าสอง เคลื่อนเหนือออกจากหนึ่ง อย่างนี้นะครับขั้วใต้เข้าด้านนี้นะครับขั้วใต้ เข้าหา ถูกไหม ขั้วใต้เข้าหา ใช่ปะฮะ ขั้วใต้เข้าหา อันนี้ ขั้ว ไม่เอกไม่โทขั้วไม่โทขั้วเหนือ ออก มาดูทางด้านเลขหนึ่งก่อนนะครับ ทางด้านเลขหนึ่งก่อน นักเรียนลองกำตามนะครับกำตามขดลวดนะครับ กำตามขดลวด ถ้านักเรียนเอามือ กำตามขดลวด เลขหนึ่งก่อนนะครับนักเรียนเอามือขวานะนักเรียนลอง ให้นิ้วโป้งนะครับ ขั้วเหนือออกมันก็ต้องสร้างขั้วใต้ ดูดไว้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นนิ้วโป้งของนักเรียนเนี่ยต้องชี้มาด้านนี้ นิ้วโป้งของนักเรียนต้องชี้มาด้านนี้ นะครับชี้มาด้านนี้นักเรียนก็ใช้มือขวาลองกำให้นิ้วโป้งมาชี้มาด้านนี้ เพราะฉะนั้นกระแสไฟฟ้าจะเคลื่อนที่จากไหนมาไหนครับ จาก A ไป B หรือ B มา A ฮะ เคลื่อนที่ยังไงครับ นิ้วโป้งไปด้านนี้นักเรียนลองกำตามขดลวดนะครับถ้าเรากำตามขดลวดปุ๊บเราก็กำอย่างนี้ถูกป่ะฮะ เราก็กำไปอย่างนี้แสดงว่ากระแสไฟฟ้า มันไหลจาก A ใช่ไหมเราก็กำแบบนี้ถูกป่ะถ้านิ้วโป้งอยู่ด้านนี้เราก็กำแบบนี้ใช่ป่ะครับ กำทิศลักษณะแบบนี้นี่คือทิศของกระแสไฟฟ้า แสดงว่ากระแสไฟฟ้าเนี่ยไหลจาก A มา B นะครับไหลจาก A มา B อันนี้คือ A มา B นะครับ นี่คือกอไก่นะนี่คือกอไก่นะครับ A มา B มาดูอีกข้างหนึ่งนะครับอีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งนักเรียนก็ต้องสร้างขั้ว ใต้เข้าหา คำว่าสร้างขั้วใต้เข้าหาแสดงว่านิ้วโป้งของนักเรียนเนี่ยนะครับต้องชี้ไปด้านนี้ เพราะนิ้วโป้งของนักเรียนอ่ะเป็นขั้วเหนือใช่ไหมครับนิ้วโป้งของนักเรียนชี้ไปด้านนี้ แสดงว่าตอนนี้นักเรียนสร้างขั้วเหนือไว้ด้านขวามือเอาขั้วใต้ไว้ด้านซ้ายมือ ใช่ไหม คือถ้านิ้วโป้งนักเรียนอยู่ด้านนี้นะครับแท่งแม่เหล็กที่เกิดขึ้นขั้วเหนือมันก็อยู่ด้านนี้ขั้วใต้มันก็อยู่ด้านนี้ ใช่ไหมครับครูบอกแล้วว่าต้องหันฝั่งขั้วใต้เข้าหา ถ้าขั้วใต้มันเข้ามาเธอก็ต้องหันขั้วใต้ดันมันไว้ ถ้าขั้วใต้มันวิ่งเข้ามาหาเธอนะครับ ก็ต้องเอาขั้วใต้ดันไว้เพราะฉะนั้น ทิศทางของแท่งแม่เหล็กที่เกิดขึ้นเป็นแบบนี้มือขวาของนักเรียนนิ้วโป้งของนักเรียนก็ต้องหันมาด้านขวามือแบบนี้ ถ้าหันมาด้านขวามือนักเรียนกำตามนะครับกำตามขดลวดแสดงว่ากระแสไฟฟ้าของนักเรียนไหลลงแบบนี้ถูกไหมฮะ ถูกไหม เนี่ยทิศของกระแสไฟฟ้านักเรียนไหลลงแบบนี้นักเรียนลองกำนะครับ ไหลลงแบบนี้ไหลลงแบบนี้นักเรียนลองไล่สิครับไหลลงแบบนี้คือมันเคลื่อนจากอะไรมาอะไรครับ เคลื่อนจาก C มา D ถูกไหมครับ โทษ เวลามันไล่มันต้องไล่จากด้านนี้มันนี่นะครับมันเคลื่อนจาก C มา D นั่นแหละ แต่ความจริงแล้วมันคือเคลื่อนจาก D ไป C เขาต้องไล่ด้านนี้นะครับ ไม่ไล่ข้ามขดลวดเนี่ย ไม่ไล่ข้ามขดลวดนะครับตัวต้านทานเหมือนไหลจาก A มา B อ่ะ ก็ต้องไล่จาก A ไปด้านนี้ ไม่ไล่ข้ามขดลวดนะครับ มันคือไหลจาก D มาหา C นะครับ โอเคนะครับนี่คือกอไก่ นะครับเดี๋ยวเราตอบกันนิดนึงนะครับ กอไก่เราก็ตอบ ของข้อกอไก่ก่อน กอไก่ก็ไหลจาก A มา B แล้วก็ D มา C นะครับ D มา C โอเคนี่คือข้อกอไก่ โอเคนะครับ เดี๋ยวฟังอธิบายข้อขอไข่นะครับข้อขอไข่ก็คือเคลื่อนแท่งแม่เหล็กกลับด้าน นะครับลบออกหมดนะฮะ เดี๋ยวครูขอขอบหน้าจอนี้เอาไว้ส่งไลน์ให้หน่อยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวครูจะลบหน้าจอนี้ออกนะครับ เดี๋ยวดูใหม่นะครับ ลบออกนะ เดี๋ยวดูว่าที่ตัวเองเข้าใจมันยังเข้าใจอยู่ไหมนะครับ ทีนี้ข้อขอไข่นะครับ ดูขอไข่ ขอไข่คือเคลื่อนแท่งแม่เหล็กไปด้านซ้าย นี่นะครับนี่ขอไข่ เคลื่อนแท่งแม่เหล็กไปด้านซ้ายขั้วเหนือเข้ามาก็ต้องสร้างขั้วเหนือดันไว้ นะครับครูใช้คำพูดว่าอะไรจะได้ใช้เหมือนเดิมนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ขั้วเหนือ ก็คือต้องสร้างนิ้วโป้งดันไว้อะครับ เนี่ยมันต้องสร้างนิ้วโป้งดันไว้ด้านนี้ นะครับนี่คือนิ้วโป้ง คือเมื่อขั้วเหนือเข้าก็ต้องสร้างขั้วเหนือดันไว้นะครับเมื่อนิ้วโป้งหันมาด้านนี้ กระแสไฟฟ้าของนักเรียนก็จะ นักเรียนเอานิ้วกำตามคือนักเรียนต้องกำจากข้างหลังออกมาก่อนใช่ไหมครับมันก็เป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ ทิศของกระแสไฟฟ้าก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ ก็คือว่าง่ายถ้าเป็นแบบนี้คือมันไหลจาก ถ้าเรามองมันก็คือไหลจาก A ไปนี่ใช่ป่ะข้ามไป B แต่ไม่ใช่นะครับ มันคือไหลจาก B ไปหา A นี่คือ B ไหลจาก B ไปหา A นะครับ B ไปหา A มันตรงกันข้ามกับอันเดิมนั่นแหละมันไม่ได้ยากหรอกนะครับแต่เดี๋ยวนักเรียนต้องไปทำความเข้าใจเดี๋ยวครูจะขอบรูป2รูปนี้ลงไปให้นักเรียนไปทำความเข้าใจนะครับ ต่อมา อีกอันนึงนะครับอีกอันนึง รูปนี้ นิ้วโป้งของนักเรียนมันต้องไปด้านไหนใครตอบได้บ้าง รูป CD เนี่ยนิ้วโป้งของนักเรียนต้องหันไปด้านไหนฮะ ขั้วใต้มันออก
ด้านขวา
คือ เมื่อมันเคลื่อนที่ออกเราก็ต้องพยายามดูดมันไว้หลักการนะเนาะ ก็คือถ้ามันเคลื่อนที่ออกอย่างเงี้ยนะครับแท่งแม่เหล็กที่เกิดขึ้นเนี่ยเธอต้องสร้างขั้ว เหนือดูดใต้ไว้อะครับแบบเนี้ย ก็คือออกไม่อยากให้ออกเข้าไม่อยากให้เข้าอะครับ เพราะนั้นเธอต้องสร้างขั้วเหนือดูดมันไว้ถูกไหมฮะ สร้างขั้วเหนือดูดมันไว้ ก็คือมันเป็นขั้วใต้ออกนะครับขั้วใต้กำลังเคลื่อนที่ออกตอนนี้เรามองเนี่ยนะครับ ตรงนี้ครับขั้วใต้เนี่ยกำลังเคลื่อนที่ออกไปใช่ไหมครับออกไปเพราะนั้นเราต้องสร้างขั้วเหนือดูดมันไว้ เพราะฉะนั้นนิ้วโป้งของนักเรียนก็ต้องชี้มาด้านนี้นะครับ นิ้วโป้งของนักเรียนก็ชี้มาด้านนี้ เพื่อที่จะสร้างขั้วเหนือดูดมันไว้ นะครับ ถ้าเหนือเข้าก็ต้องสร้างเหนือดันถ้าใต้ออกต้องสร้างเหนือดูด ก็คือเข้าไม่อยากให้เข้าออกไม่อยากให้ออก คือต้องสร้างเหนือดันไว้ตอนนี้นะครับ ไปโทษสร้างเหนือดูดไว้ตอนนี้ เพราะขั้วใต้มันกำลังเคลื่อนที่ออก เมื่อขั้วใต้กำลังเคลื่อนที่ออกต้องสร้างขั้วเหนือดูดมันไว้ ไม่อยากให้ออกเพราะฉะนั้นตอนนี้นิ้วโป้งของนักเรียนต้องชี้ไปด้าน ซ้ายมือถ้าชี้ไปด้านซ้ายมือนักเรียนลองกำตามกระแสไฟฟ้าของนักเรียนจะไหล ขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมฮะ ถ้านักเรียนกำตามนะครับ ไหลขึ้นอย่างนี้ไหลขึ้นอย่างนี้ ไหลขึ้นอย่างนี้ ไหลขึ้นอย่างนี้ก็แสดงว่าไหลออกจาก C กลับไปหา D โอเคนะครับ สำคัญมากเลยนะครับสำคัญมากเลย โอเคนะเดี๋ยวครูขอบรูปนี้ไว้อีกทีนะครับ คือ ข้อสอบมันไม่ได้ออกพร้อมกันทีละสองอันใช่ไหมถ้าออกพร้อมกันสองอันก็ไม่มีปัญหานะ มันออกทีละอัน นะครับมีปัญหากับการขอบหน้าจอนิดนึง นะครับลงไปแล้ว ทีนี้เราก็ตอบนะครับ ข้อขอไข่เราก็ตอบคือมันคำตอบมันตรงกันข้ามกับอันแรกนั่นแหละแต่เวลาเขาสอบถามมันถามมาแค่อันเดียวกอไก่ไม่ก็ขอไข่ นะครับ โอเคนะครับนี่คือข้อ2นะครับ มันเริ่มยากขึ้นยากขึ้นหน่อยนะครับ ต่อมาดูข้อ3ครับข้อ3ยิ่ง ยากกว่าเดิมอีกนะ แต่มันเป็นแท่งเดียวนะครับ ข้อ3ตอบมันมีรูปหนึ่งนะครับตอบรูปหนึ่งกับรูปสองควร รอบนี้ครูว่าน่าจะต้องวาดรูปนะครับรูปที่หนึ่ง นักเรียนดูรูปที่หนึ่งนะครับรูปที่หนึ่ง นักเรียนใช้มือขวานะครับ แท่งแม่เหล็กมันเคลื่อนที่เข้าขั้วเหนือเคลื่อนที่เข้าเธอก็ต้องเอาขั้วเหนือดันมันไว้ใช่ไหม ขั้วเหนือดันมันไว้นี่คือนิ้วโป้งอยู่ด้านนี้นะครับนิ้วโป้งเป็นขั้วเหนือเมื่อเหนือเข้าก็ต้องเอาเหนือดัน เหนือดันนักเรียนเอานิ้วมือขวากำตามเพราะนั้นกระแสไฟฟ้าของนักเรียนจะไหลแบบนี้นะครับไหลแบบนี้ มองไม่ชัดนะครับแป๊บหนึ่ง ใช้สีอะไรดีนะ สีแดงก็ได้นะครับ ไหลแบบนี้ถูกปะ ถ้านักเรียนกำตามนะครับกระแสไฟฟ้าของนักเรียนก็จะไหลแบบนี้ เพื่อให้นิ้วโป้งมันไปด้านนี้ โอเคนะ พอทีนี้ตรงกันข้ามครับตรงกันข้ามเมื่อขั้วเหนือมันกำลังเคลื่อนที่ออก นะครับ นักเรียนก็ต้องสร้างขั้วใต้ดูดมันไว้ใช่ไหมขั้วใต้ดูดก็คือนิ้วโป้งของนักเรียนต้องหันไปด้านนี้ เพื่อให้ขั้วใต้มันดูดขั้วเหนือไว้ถ้านิ้วโป้งหันไปด้านไหนด้านนั้นคือขั้วเหนือ ก็คือว่าแท่งนี้มันก็ต้องเป็นแท่งแบบนี้ ก็คือเป็นเหนือกับใต้ใช่ไหมครับพอนิ้วโป้งนักเรียนหันไปด้านนี้ขั้วเหนือกำลังจะเคลื่อนที่ออกนักเรียนต้องสร้างขั้วใต้ดูดมันไว้ เมื่อนิ้วโป้งนักเรียนหันไปด้านนี้กระแสไฟฟ้าของนักเรียนก็จะไหลวนลักษณะแบบนี้ นะครับ I โอเคนะครับเดี๋ยวเราวาดรูปคำตอบกันนะครับ รูปที่หนึ่ง ถ้าครูวาดได้เธอก็น่าจะวาดได้นะฮะ เพราะว่าครูเรียนศิลปะตกนะครับ นี่รูปที่หนึ่งเป็นแบบนี้นะครับ ต่อมารูปสองนะครับ นักเรียนทำสวยกว่าครูได้นะครับ ควรสวยกว่าครูนั่นแหละ ครูดูว่า งงๆหน่อย โอเคนะครับมีรูปให้ดูอยู่ประมาณนี้ โอเคนะครับเสร็จไหมครับ
แป๊บนึงค่ะ
ออกกำลังวาดอยู่โอเค